สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับ มื้อนี้ หลังจากที่เรียนถวายปู่ตายาบ้านครับ บ่ได้กินข้าวจากคนได้ข้าวเช้า เพราะว่ามันนัด 9 โมงก็ 9 โมงตรงเป๊ะ 9 โมง 10 นาทีมาฮอด วันนี้พากันมากินข้าวครับ บรรยากาศกินข้าวเว้าพื้นคน <laughs> พวกเราทีมงาน รถแห่คอนเสิร์ตศิลปะอีสานครับ แฮกหมานบันเทิงโชว์ครับ วันนี้ เล่นสิบซองสลองงานหลวงปู่อยู่บ้านครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน แล้วก็พาทีมงานมากินข้าวครับพี่น้อง เฮ้ย ดังไฟมันควันหลายเด้อ กูเอาควันมาใส่บักไม้ ผู้ให้ควันหนี ผู้ดีควันใส่เพิ่นว่า เพราะว่ามันสีผมบ่คือหมู่ ขอบคุณแม่ครัวครับนี่ โอ้ บ่ได้ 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 เห็นกาบ่ได้ เอากานี้ได้เด้อ กานี้ครับ
โอ้ กานี่นี่
บ่ ลงยูทูบบ่ได้ โอ้ เห็นคือเอาวะ
เอานี้
พุทธาลีแล้วก็ได้
ไอ้ร้านงานไวไฟกันเนี่ย
0878783962
อ๋อ เบอร์นี้มันคนเนาะ ไอ้มิ้นชื่ออย่างไร
บ่รู้แล้ว
มันก็เบิ่งอันใดเป็นน่ะ สุดๆ แล้ว
เมียมโทรนำเลย
ผมไม่อยากเข้านี่
ฮะ เมียมโทรนำ เฮ้ย เป็นไงวะ
เสียงจิ้งหรีดเนาะ เสียงนี่ยังหอนวะ
จิ้งหรีดร้อง
ยังแห้งมากว่ามันเสียงยังหอนมาพูดว่าน้ำปลาใส่ถุง แม่ ใส่ไปไหม นี่ นี่
พี่อยากกินดากไก่ไว้
เอาน้ำปลานี่ใส่น้ำปลานะ ใส่นิดนึง ใส่หลายน้ำจิ้ม เดี๋ยวไปตามเพื่อนเด็ก
ไปอยู่ไทยลาวเนี่ย
แ
ม่มันหูน้อย
กินดากเนาะ
เมียน้อยเต้นใส่ฉี่
นี่
นี่เจอแล้วยังต้องอ่ะ
ภาษา
เต้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กุหลาบ
ภาษาอีสานบอกว่า
ไปส่งหลานโรงเรียน
ไอ้เรื่องไทยคนไทยพ่อ มึงต้องใส่ขี้ก่อนนะ
บ้านน้องแม่นะ ที่อยู่
ฮะ เอาขี้ออกให้ภาษาอีสานไหม
ใส่ขี้ ใส่มันออกได้ไหน
มันออกเลย
โอ้ย
ลูกไม่ได้อีหยัง
ออกใส่ก่อนนะ
เออ ลูกงาน
เกี่ยวมัน
พ่อแม่ไหม
ไปได้ยินเสียงรถเพิ่นสิเสียง
นั่น
เสียงผู้ใดปั่นหน้าอยู่จ้า ดังวุ่นๆ อยู่หั่น
พ่อเฒ่าถามมา พ่อปู่ถามมา
บ่ได้
ลูกๆ ใส่ขี้ยังนี่นะ
จนต้อยเนาะ
ไม่เคยถาม
เฝ้าอาบน้ำก่อน
แล้วจะไปใส่ขี้ทำไมพ่อ มันกินได้เหรอวันนี้
อีเวนว่าได้ยินเสียง
ขี้ออก
อาบน้ำเดี๋ยวว่า
ภาษาอีสานว่าผีมันออก
เอา เอาไก่ เอาไก่ใส่ไม้เอาไก่ใส่ไม้ก็ใส่มันถึงแน่สั่นบอกบ้านว่าให้แม่สั่น
ใส่พี่ถึงพ่อ
เออ
เฝ้าน้ำหล่นตีสั่น
มึงเป็นลูกเขยไหมเขยไทยอ่ะ แม่ยาย
เราเมียใจกัน
บักเอ้ยจำห้างป่ะเนี่ย
เอาจริงลูกเคยเอิญจ้ะ
เออ
โอ้ยรอป่ะนี่แล้วเนาะ
พ่อตาบอกว่า มึงเอา ไปเลี้ยงควายนะพ่อตาจะไปธุระในเมือง มึงอย่าลืมเคี่ยนควายนะท่านนะ
เกี้ยน
เออ
มันเอาล่อปากมาขาย
พ่อบอกว่าไปเคี่ยนควายได้ไหม มันกินยาเลยเคี่ยนเขากินน้ำอยู่นะ
ไม่เดี๋ยว
มันก็เลยว่าเอามันอยู่ดีๆไปตีมันทำไมพ่อท่านนะไปเคี่ยนมันทำไมท่าน
เกี้ยนเนี่ยคือมัดตีเลยอย่าง
เคี่ยนมันไปไหม
เกี้ยน
เคลื่อน
มันกินยาอยู่ดี
อ๋อเดิน
ง่ายไหม
ยัน
เออ
ให้มันเดินไปสิ
เคลื่อนง่ายไหม
แต่ยิงเกี้ยนเกี้ยนไหม เครื่อง
เออเคี่ยนทีท่านนะ
ทีนี้มีถอยหน่อยวะ
นี่
เอามาแบ่งกินนะ แบบเทให้ออกหน่อยนะ
มึงอย่าลืมเคี่ยนมันนะท่านว่า
บักสีดาเอิ้นอย่างเอาอยู่เนี่ย
บัตรดา
ฝรั่ง
บ้านผมเอิ้นขี้ปุ่น
ฮะ
ขี้ปุ่น
บัตรนอกเอ้ย
ขี้ปุ่นรู้จักดีสุโขทัยเขาเอิ้นว่าขี้ปุ่นครับ
โอ้ย
ไอ้เมงเรา
เนี่ย หลุมกลางถนนเขาเอิ้นกระบวก หลุมกลางถนนน่ะกระบวก
ลองเอาอัน
รู้จักบ่
นี้ไทยหรือเขมร
เอิ้นอย่างไหม
คำเมีย ไปแล้ว
เอิ้นอย่างอ่ะ
ฮะ
บอสน่ะ
บวกเดี๋ยว
เสือก
ไอ้ทำขาดเงา
เสือกเข้าไปน่ะ
เงา
เนี่ยแล้วนี่
ไหนบ้านเขาเด้อ
เวลาเมื่อกี้เราเทน้ำปลาเนาะ
เก็บเงาไว้ด้วย เก็บเงาหน้าบ้านเขา
เทน้ำปลาลงเมื่อกี้ก็เอิ้นว่า
ยายแล้วปั่นนะ
ยอก
พี่กินเบียร์
อาจจะฝากจะไม่ต้องฝาก
กินเบียร์ผสม
ครับไอ้ผมเป็นของไทยเลยเนี่ย
ไปไหนผมชูรสเบิดคือ
เจ้าขนมเส้น
บาททอนนี่เหรอ
ไปเฮ็ดหยังมา
ผมชูรสไปคนเจ้าหันจะน้อยอย่างเนาะ
จัดหนักกันเดียว
สองห่อ อันนั้นมันติดเบิดแล้ว
กินอย่างเข้าไปมันตับมันให้ไงมัน
ใจซีซีมาก
ได้ไป
เก็บ
เต็ม
ของแท้ไอ้
แต่ก่อนอยู่ภัตตาคารนี่อย่างนะ
ไปยังสั่นมื้อนี้เฮ็ดงานบ่ได้เลย
คนละชั้น
น้องให้สิ
น้องไฮซิตี้
เป็นผื่นแดงจึ้ง
บาลาลา
หน้าบวมหน้านั่น พักงานบ่ไป
กูแล้วกูฝั่งให้
ข้างบวมข้างไทย
ก็บวกไปดิ
เจ้าคือบ่ไปหาหมอไปแค่อันนี้
เนี่ยผมหากินไก่ ผมหากินไก่ตะปูตั้งแต่เมื่องาน
เสือก
เป็นผื่นแดง
เขาลงไปเป็น
เสือกเข้าไปนะ
กินมึงเนี่ย
ฮะ
กินได้ไหมเนี่ย
หมอมันยังไงคนยุ่งเทพปุ่น
กับแก่อยู่นี่เอิ้นกับแก้บ้านผมเอิ้นไอ้ตอ
มึงนั่งมาครับ
จิ้งจกเอิ้นไอ้แก้ม
บัดนี้ก็ตึกเมื่อวานนี้เขาใส่
เอาบอกพี่เด็ก
จิ้งโกะเอิ้นไอ้ก้น
ไปหิวอันสังสีซะ
พี่เด็ก
หิวไป
พี่เด็ก
เข้าไปเลยนะ
ไปมือล่มซะ แขนมันเลือดแดงจึ้งครึ่ง
ไม่ต้องแอร์แล้ว
ไป
แขนแหกลงนี่เด้ มันหักกับปูนกับเหล็ก เพราะว่าอันดีแล้วเจ้าบ่หัว
เดี๋ยวสุภาพร
หัวเนี่ย
ไปกินขนมเส้นขนมกินบ้านกูมาเราเด้อ
จ้าเดี๋ยวแม่เมียอยู่
ไม่กินเขา
เดี๋ยว ไม่เป็นอย่างเรื่องคนเหล็กอะ
ไม่ใช่
แม่ไปหาเงินมาเดี๋ยวนี้
หาเงินอีก
จะพูดละ250
หมานไปเอ้ย
มาไป
เป็นยังบุญกินทัน
ให้ละร้อย
แหกหมานมิวสิก
โอ้ยได้ยินเสียงอยู่เนาะโทรกันอยู่เนาะ
เดี๋ยวบอกให้
ตัวกันอีก
ไปบ้านที่สามคนนะ
มีไม่อยู่ที่บ้านที่ห้อง
ที่ก็ไปเนี่ยตึง
บ่จากเห็นบ่ผมเจ้าแห่
บ่ฮู้จักเนาะ
บอกไปถวายแล้วซื้อบ่ได้บอกคน
บ่ฮู้จัก
ก้อยนะอ้อยฟังกันหลายมือละหากมือที่ไปเรียกเบิ้ลกัน
อันนี้
แล้วก็ดีแล้ว
อย่ามาอย่ามา
ไม่ได้กินเหล้าเดียวเอากินเหล้ากินเหล้ากินเหล้าลงไปเดี๋ยวน้ำเมียไหมเอาเหล้านี้ก่อน
เราบอกว่าจ่าเลยว่า
มานั่งนี่มากินข้าว
อย่ากินนะ
โอ้ยพ่ออย่าไปไล่มิง
ได้แล้วเขาเลยเจ้านะเต้นเขามาหาแล้วก็ด่าเขา
เอานั่งลง
เพราะเขากลับได้ขาผู้ขาเขา
บังคับ
เขากลับ
เจ้าก็ปล่อยให้เขาเห็นโลกภายนอก
บังคับเขา
เอาเอาน้ำแข็งใส่
เจ้าย่านทับเขาไหล
ข่มเหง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 ไม่เต็งอ่ะ
เจ้าย่านทับเขาไหล
ข่มเหงไม่เต็งอ่ะ
จริงไหม
ผมหนีเขาผมขืนว่อมอ่ะ
พ่อหมอไป
มาโขกกับ
ไปแล้วเจีย
กินยาเพียวเลยนี่จะผสม
เจ้ากะทิเราขึ้นไหนเราเทเจ้ากะทิเราขึ้น
เอ้ยมีทำข้าวแข็งปานนานเดิมว่า
แซ่บหมดอ่ะ
โป๊กโป๊กโป๊กเลย
เอาหูจากข้างนอกห่อนกับเป้าเลยไหมเนาะหูจากผมอยู่ไหม
ทอดอีกไงกูเชียวกันวะหมูทอดเทวดาแล้วนะ
แซ่บเนี่ยกินมันเนาะ
ทอดมันสุกละ
ยูทูบกู
เอาหลัง
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนโอ้อันนี้ก่อน
มาพ่อเราหลังมือ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง น้องให้กูกินนี่สิ
เออ
น้องไม่กินขนม
บ่คันป้าตึงเอาป้าตึงกันไปเรียกไปละ
กินขนมเลยจ้า
จ้า
หมูทอดครับหมูทอดครับหมูทอด
น้องกินมึงรู้จักเหรอ
เละ
ได้ขนมเส้นไหมไม่รู้ขนมเส้น
น้ำยาอยู่น้ำยา
น้ำยาฝาบูครับ
อันนี้เดี๋ยวมีแต่ขนมเส้นหมูน้ำยา
น้ำยามีครับ
ยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลามัน
แม่บ่ได้มาเบิ่งเว้ยไม่ได้ยินเสียงเว้ย
แบบยูโรตัวนี้ครับ
เสียงนักร้องกัน
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา